สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงทุกท่านเนาะมื้อนี้พบกับข้าพเจ้าบ่าวสุริยาเช่นเคยเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินเอ่ออีสัง
ปลากด
ต้มปลากดเนาะอ่าต้มสมุนไพรเนาะ
ต้มปลากด
ใส่ขิงใส่ข่าใส่ใบขี้หูดใส่อ่าส้ม ส้มอีสังยอด
ใบมะขาม
เอ่อยอดมะขามเนาะแล้วก็มีแจ่วจ้ำเนาะส่วนผักมื้อนี้ก็มีผักกาดหึ่น มีผักกระโดนมีมะเขือแล้วก็อีสังอันนี้ มะถั่วเนาะเอ่อสามสี่อย่างเนาะ
มะถั่ว อันนี้นี่
แล้วก็
ผักบัว
ผักบัวเนาะ
น้อยหนึง
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่ เห็นบ่หลังนี่อ่าสวนมันต้นเนาะอ่า
หัว
ก็ มา ตอนยามแลงเนาะกินยามแลงกินข้าวแลงเนาะมื้อนี้ เอามามาบ่บอกหลายยายห่างเนาะเดี๋ยวซิม
ก๋วยเตี๋ยว
ลมแห้งเนาะมื้อนี้เออเปิดเลยเปิดเลยลมแห้งมื้อนี้ผมนี่บ่อยู่ส่งเลยวีวีเรียบร้อยเลยบ่อยู่ส่งลมแห้งอีหลีมาซิมซิมมานี่เบิ่งสิลองกิน ซิม สดน้ำก่อนน้ำร้อนๆแล้วก็ส้มๆพอดี อืม อืมโอ้คักๆๆอืม มากินข้าวแลงนำกันเนาะ
เจ้าแซ่บ
แจ่วคักบ่
คัก
โอ้ เอา
มะเขือ
อืม ปลากด ตัวใหญ่นะตัวหนึ่ง ตัวซ้ำ พี่นะใหญ่เติบเลย สองคนเนี่ยกินโอ้ย เบิดแรงหนึ่งเลย <laughs> ขาบหนึ่งเลยนะสองคนนี่เนาะ โอ้ ฝาดตอนบักใหญ่เลยเบิ้ง อืม ลมแห้งอยู่ที่มือนี่ มันสองค่ำๆเลยกับฝนก็สิตกอีกเบิ่งมืดครึ้มนะ
บรรยากาศดีเด้อ
อืม ย่านฝนตกก็พอปานนั้น <laughs> บรรยากาศแบบนี้ มื้อนี้ก็กินสีไวๆแน่ละ ย่าน อืม สดน้ำคักอีหลี ฝีมือผู้ใดนี่ ไผเฮ็ด
ฝีมืออ้าย อ้ายเฮ็ด
เฮาเฮ็ดเอง <laughs> อืม อืม
ตอนใหญ่
ปลากดมีกาง
ปลากดมีกระดูก
หมักถั่วยาว ผักกระโดนนี่ กินกับลาบปลาก้อยปลา ต้มปลาจังซี่เนี่ยก็แซ่บ กินได้หมด ทุก เมนู ซ้ำถอดเงา <laughs> จังช่างซ้ำถอดเงา อืม สองคนกินกับ คือเก่า <laughs> สองคนคือเก่าเนาะ อ่า ผัก จะใหม่ๆ ผักกาดหิน อืม มะเขือนี่แก่บ่
อืม มันแก่
คือว่าใส่รถมาแค่จะว่าแก่ <laughs> อยู่ไฮ่อยู่สวนเด้อมื้อนี้ สวนมันต้น ปีนี้ บ่รู้ว่าราคามันนี่สิคักอยู่บ่ สิได้ดีอยู่บ่ปีกายนี่ราคามันนี่ขึ้นนะ แต่ปีนี้บ่รู้ว่า ราคามันสิขึ้นคือปีกายบ่อ่าตอนบักใหญ่เฮ็ดเบิ่งเจ้าบาด อ๋อ อืม อืม ปลานี่ก็กินยาก ยากสุดแหละปลาก่อน
กิน กินแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
หึ ผักอันนี้เนาะ ผักบัว อืม ภาวนาว่าฝนจะสุมาเด้อมาอยู่จะหน่อยเด้อ บ่ฟ้าวมาตอนนี้ มาตอนนี้นี่ วงแตกแน่นอน
ย่านหอบอยู่ดอก
อืม เปลี่ยนบรรยากาศก็รู้สึกว่าคักกว่าได้ล่ะ อืม หอยกินในตอนหมดเลยนะ
น้ำมันแสบนะ
เหมาะ
ความนัวมันอยู่ในน้ำ
กินข้าวยามมื้อแลงอยู่สวน <laughs> สิแหล้ว มันจังได้อารมณ์ อารมณ์เหมือนอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ อืม เนี่ย ใบ ผักกระโดนกระโดนโคกอันนี้ มันมีแนวหนึ่งกระโดนน้ำเนาะมันมีสองแบบกระโดนโคกกับกระโดนน้ำอันนี้กระโดนน้ำเออกระโดนโคก
ผักกระโดดโคก
<laughs> รสชาติ รสชาติมันออกจาก อ่าฝาดฝาด
แห้งวะ มันสิ
ฝาดแห้ง
สไลด์กินแต่กับลาบ
โอ้อันนี้เครื่องในอันนี้เครื่องใน อ๋อ
ก็แสบอยู่
ฝาด เต็มบวงเลยเครื่องใน อืม เนี่ย
ซีดมันตัวนี้ ซีดสด
เอาบองตัว
ๆบ่ เอามากันเลย มะเขือ อุ้ยรุดรุดรุด
ฝากกดไลค์ กดติดตามเด้อ ขอบใจทุกคนที่เบิ่งจนจบเนาะ อืม ฝนก็สิมาแล้วพุ่น <laughs> มืดครึ้มอยู่โอ้ เอาไว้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  อ่ะฝาดตอนบางใหญ่ มื้อนี้เฮ็ดตอนบางใหญ่บางใหญ่โลดเพราะว่า ปลามันก็ใหญ่เติบ จานเด็ด แขนศอกยันได้ <laughs> อันนี้กันอยู่ ของกินแซ่บๆจังซี่นี่ห้วย
<laughs> ฝากกันหยาดกัน
ส้นเลยเด้เนี่ย
กินจะมีคนไร
ฝนสิตก กินได้พักเนี่ยบ่หมดเลยเนี่ย
เพิ่นมากินมะเขือเนี่ย
อืม อืม
ต้มปลาก็มักสดน้ำ
อืม สุดยอดจริงๆ
<coughs> ฟาด ฟาดแถว <laughs> บางทีก็บ่ฟาดปานนี้
อืมยุ่งยุ่งยุ่ง อยู่ป่ายุ่ง อืม เนี่ย
ดื่มบ่น้ำอ่ะ
ยุบ อ่า
แซ่บ
ซาแต่น้ำ
ต้มอันนี้น้ำได้แซ่บ
เห็นตอนก็บ่เอาบ่ว่า เอาแล้วเว้ยข่อยเอาได้ข่อย
ก็เอาคือกันแหละ
อืม อืม
แค่นี้เนาะสายกับครัว ถ้าครัวกับครัวนี่ย่านตำกันอยู่เนาะ
อืม
หมักถั่วกันดอกหมักถั่ว
มาหมกถั่ว อืมเบิดแล้วบ่มะเขือยังเนาะ
เนาะอะไรเนี่ย
เอาโลดเอาโลด อืม นกแอ่นบินเวิร์นแถวหัว ลมแห้งจริงๆนกแอ่นมัก มักเจิดนะเด้อ กินกินกินไม่ไหวไม่ไหว หัวตรงนี้โอ้ ลมแรงจริงๆครับพี่น้องครับ ใส่สมุนไพร อืม ขอโทษขออภัยครับ มันมันมันเฮียผักใหม่ๆใหม่ๆ
มะเขืออ่อนๆ
อืมตอนแบบไง อืม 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 ช่วงนี้ฤดูฝนปลากดขึ้น ก็เลยหาปหากันแล้วก็ ส่วนพี่พี่น้องกินนี่เนาะ ปลากดห้วยนะ อืม วันนี้
อะไร อู้หนวดมัน
หนวดมัน
ยาว
จัดมั้งในหัวมัน หาง นี่ยังตอนหนึ่งป้า
ยกขึ้นแล้วขึ้นโค
เอา
สาบน้ำมันก่อน
ว้า เอ้ยมึงหัวมัน หัวใหญ่เติบ ปลากดห้วย
กินเสียงแห่แบบคือเสียบแห่นะ ยุ่ง
หัว
อืมมะเกลือ
จัดการ โอ้ กับ หมดแล้วเนาะ
ยังแต่หัวสิงไข่ <laughs> เอาไว้เอาไปล้างตัวนี้
เดี๋ยวเนาะ ก็ขอบใจทุกคนที่เอ่อ กดไลค์เนาะ และก็ขอบใจทุกคนที่ติดตาม ขอบใจทุกคนที่เบิ่งจนจบเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวและก็ น้องสาวเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ส่ำนี้เนาะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะส่วนสิเฮ็ดหยังก็
<laughs> คลิปนี้
ไปติดตามคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะ
บาย